มา แนะนำตัว
ครับเดชเพชรวดังบาไปครับ
ถือหน่อย เป็นไงซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมที่เพชรยินดีครับ
ที่เราแฝดพี่แฝดน้องเนี่ย
แปดปีครับ
แฝดพี่แฝดน้องเคยเจอเขามาแล้วนะ
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอเราซ้อมอยู่กี่วันรอบนี้
1 เดือนครับ
1 เดือนเรามวยสไตล์ไง
บูครับ
บูก็แสดงว่าคล้ายๆกันดิ
ครับ
คล้ายๆกันเพราะเราเขานี่เตะขาต่อยมันเราน่าจะมีเหมือนนะเราไปเช้าอยู่แต่เช้ามันยังมันพอดีไหม
พอดีครับ
117นะเราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
59ครึ่งครับ ปี21ครับ
ล่าสุดเป็นไงชกกับใครวะ
ไปสุดหล่อ
3 ไฟหลังเลยแพ้กี่ไฟ
ไป2ใบครับ
ชนะหนึ่งก็ผลงานพอๆกันสูสีกุ๊กกี้เอาลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากไปครับเชียร์หน่อย
ครับวันนี้เดชเพชรวดังบาไปอย่าไปทำให้ผิดหวังครับฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณน้องครับนี่ครับคู่เอกนำรายการวันนี้ครับมาไหนนึกบอกกล้องนะ แนะนำตัว
สวัสดีครับผมเพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีน
วันนี้เจอใครในร้อยเท่าไหร่117เหรอเห็นขึ้นรายการไป 116เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ครับ พอดีเลยครับ
เป๊ะวันนี้เจอกับเดชเพชรที่เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกมาก่อน
เคยเจอแต่แฝดน้องกับแฝด
แฝดน้องอันนี้น่าจะเป็นแฝดพี่นะ เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งนี่เป๊ะพอดีเลยเหรอ
ไม่ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
จังหวัดศรีสะเกษครับ
จันวันป่ะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เราเป็นมวยนี่เปิดเกม
ครับ
เฮ้ยขาต่อย
เตะขาต่อยหมัดเหมือนเดิมครับ
คู่ต่อสู้เป็นไงเดชเพชรเห็นเขาไหม
ก็เป็นมวยเข่าครับ
มวยเข่าเราคิดว่าเราสูงกว่าไหมไม่ท้าถ่ายรูปเนี่ย
ก็ ประมาณเท่ากันครับ
เท่ากันนะเอาเราสูงเท่าไหร่เอา
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
เลือกไปปล่อย57
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18แล้วครับ
ผลงานเป็นไงหลังๆผลงานเรา
ก็ล่าสุดก็ไปแจ้งเกิดที่อตกครับ
ที่ออกวันนั้นร้อยเท่าไหร่
116ครับ
โอ้ย116เราก็จบหน่วยที่ดีที่สุดน่าจะเป็น116หรือ117
116ครับ
17นี่คือมันใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหมแล้วก่อนนั้น
ใหญ่ครับเมื่อวานเขาโทรมา
อ๋อขอน้ำหนักเขาน่าจะไม่ได้นะ
ครับ
แล้วเราก่อนนั้นสองไฟเป็นไง
ก็แพ้สลามดำครับ แพ้สลามดำแล้วแพ้จากดาวครับ
ก็ โอ้ยแพ้ตัวดีๆงั้นนะแพ้จากดาวแพ้รุ่นพี่นะอ่ะวันนี้เต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
วันนี้เอาอะไรไปสู้กับ เดชเพชรดี
ต้องวัดกันนะครับ
เขาน่าจะเมยคู่แฝดเนี่ยน่าจะคล้ายๆเหมือนเราก็คู่แฝดนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์เราวันนี้
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับ วันนี้อย่าลืมเชียร์นะครับช่องทูครับ ช่องคู่เอกครับ
เต็มที่
ครับ
โอเคนี่ปึ๊กไปปึ๊กดูเอาเอง